ความอัศจรรย์ย่อมเกิดขึ้นแน่นอนครับโค้งสุดท้ายจริงๆครับท่านผู้ชมครับ สาธุสาธุ
เป็นเลข9นะคะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับมื้อนี้นะครับเนาะโค้งสุดท้ายเลยครับ พบกับอิหล้าน้อยพารวยครับ ซึ่งก่อนสิมาขอโค้งสุดท้ายกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับเนาะ ก็ต้องมีพิธี เพราะว่าแม่ฮันนี่เป็นราชินีลูกทุ่งหมอลำนะครับเนาะ
2
เป็นราชินีลูกทุ่งหมอลำเพราะฉะนั้นครับมื้อนี้ ก่อนสิขอโชคขอลาภโค้งสุดท้ายครับผมสิ ร้องเพลง ถวายแม่ฮันนี่ และก็สิพา ชาวบ้านครับ มาเต้นนะครับเนาะมาเต้นมาฟ้อนอันนี้เป็นเคล็ดลับนะครับเนาะ ถ้าหากว่ามาขอซื่อๆครับก็อาจสิบ่แม่นยำเท่าไหร่ครับเพราะฉะนั้นครับก็ได้เวลาอันสมควรนะครับเนาะ เชิญอีหล้าน้อยครับ ให้มา ทำพิธีครับ ขอโชคขอลาภกับแม่ฮันนี่ และก็ให้อีหล้าน้อยมื้อนี้ พร้อมกับแดนเซอร์ชาวบ้านครับฟ้อนถวายแม่ฮันนี่ ครับอย่าลืมครับโค้งสุดท้ายนี่ครับ ติดตามนำกันนะครับเนาะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิเข้าไปหาอีหล้าน้อยพารวยนะครับเนาะ ตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมามาหาอีหล้าน้อยกันนะครับเนาะ สวัสดีครับอีหล้าน้อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่คืออีหล้าน้อยพารวยนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมา ก็คือ5115เนาะ
ค่ะ
ขอได้ครับแม่อีสาน
แม่นค่ะ
สำหรับงวดนี้ครับสิได้ตัวใดนั่น ก็ให้อีหล้าน้อยนำไข่
ค่ะ
แล้วก็ นี่น้ำแดงน้ำเปล่าโอ้นำไปถวายแม่ครับ
ค่ะ จะมานำมา
นำไปถวายแม่เนาะ
ค่ะ
ครับไปซื้อให้ครับ
เอาคนละชุด
ไปซื้อให้นะครับเนาะ
ติดไว้ด้วยนะคะ
อ๋ออันนี้เป็นดาวเรืองใช่ไหม ครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เราจะจัดเต็มเลยนะคะขอให้กับ FC ของชินบาร์เบอร์ Studio นะคะ
ครับเกิดขึ้นครับ ขอชุดใดที่มี
จะดูเลขฝาไหมคะ
เลขฝาก็ถูกไหม
เรา
เลขฝาเป็น 19
ไปเอาชุดไทยนะคะ ตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาชุดไทย
ก่อนนะ
ก่อนนะคะ เอาชุดใดดีเนาะ ให้แม่ดีเนาะ มีชุดนี้นะคะ
ท่านผู้ชมครับ มางามมาเด้อ ชุดนี้เซ็กซี่เนาะ เซ็กซี่สุดๆ หวังว่าแม่ฮันนี่คงจะชอบนะครับเนาะท่านผู้ชมครับ ไป อีหล้าน้อยบาดนี้ได้ชุดแล้วไปให้แม่เลยล่ะบาดนี้ เอาให้แม่แล้วก็บอกกล่าวแม่เนาะ
เก้านะคะ
เก้าดอก
จ้ะ เก้าดอกนะคะ นี่นะคะ อีหล้าน้อยกับชินบาร์เบอร์กับมีพวงมาลัยสีแดงนะคะ แล้วก็เป็นธูปหวาน น้ำมันตะเกียง น้ำแดงน้ำเปล่า เลขสีแดงได้มาเลย
โอ้ เป็นเลข
อีหล้าน้อยเหน็บไว้ในแอวเลย
ครับ เลขเนี่ยก็เป็นเลขปิงปอง
ค่ะ
ขอจากแม่ฮันนี่ครับ เป็นสามตัวนะครับ สองตัว
ได้นะ เดี๋ยวเราก็จะจุดธูปขอพรกันนะคะทุกคนค่ะ
เอาอยู่ล่าง
ขอให้มื้อนี้เป็นมื้อดีนะคะ มื้อนี้แม่เพิ่นมีความสุขค่ะ เพราะว่าเพิ่นมาร้องมารำนะคะ มื้อนี้คนมาหลายหลายนะคะ ทุกคนก็ดีใจนะคะ ต่างมาขอโชคขอลาภจากแม่
นะคะ มาลำแก้บน
แม่นค่ะ มาลำแก้บน
ครับ บอกกล่าวแม่เนาะ
มื้อนี้มาขอโชคขอลาภให้กับ FC ทุกคนนะคะ หวังว่าแม่ฮันนี่จะเมตตานะคะ ในสิ่งดีๆ ที่ลูกเคยเฮ็ดมาเนาะ ก็ขอเบิกบุญเก่ามาใช้นะคะ ขอให้คนที่ดูนะคะ ถูกหวยกับหวยนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ 17 มกราคม 68 นี้นะคะ ก็เป็นแนวทางนะคะทุกคน เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันจะได้ตัวไหน มื้อนี้สิฟ้อนให้แม่นะคะ มีแดนเซอร์มาด้วยนะคะ วันนี้รับรองมันแน่นอนค่ะ ไปปักธูปกันเลยค่ะ แล้วก็จะเอาธูปไปปักด้านหลัง แล้วก็จะเอามาลัยไปแขวนให้แม่นะคะทุกคน มื้อนี้ มีคนละ3พวงนะคะ อีหลาน้อยห้อยมาลัยงามใส่หัวให้แม่นะคะ
สวยเนาะ ดอกไม้สวยเนาะ
ดอกไม้สวย สีเหลือง
แม่เอ้ยลูกก็ได้นำมาลัยดอกดาวเรืองเด้อแม่เด้อมาถวาย แม่ขอให้แม่ออกมารับเด้อแม่เด้อ
อ๋อ
จังได
เพิ่น
ครับ
มีคอนเสิร์ตมาเมื่อแรงเพิ่นอาจจะไปแสดงคอนเสิร์ตนะคะ โอ้ให้ลูกหลานได้กำเงินแสนเงินล้านให้เต็มกำมือคือจังดอกไม้นี่เด้อแม่เด้อ
สาธุโอ้ยแม่ได้ดอกไม้สวยเนาะ
ค่ะมื้อนี้ได้ดอกไม้งาม
ทั้งสีแดงทั้งสีเหลืองแบบท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
สาธุสาธุ
สวยแม่สวยนะคะ
เรื่องของแม่ก่อน เป็นจังไดเนาะแม่เนาะคือสิถืออกถือใจเนาะแม่เนาะ ถ้าถืออกถือใจก็อย่าลืมนะแม่เด้อ3ตัวตรงๆเลย2ตัว นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเป็นชุดไทยใช่ไหมที่ให้กับแม่
ใช่ค่ะ ชุดไทย
โอ
ส้วยๆชุดนี้สวยมากสวยไหมคะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับสุดยอดจริงๆอุ้ยงามเนาะ
งามค่ะทุกคนค่ะ อลังการนะคะมีกระเป๋าแบบกระเป๋าไข่มุกใส่เงินนะคะเอาเงินใส่เบิ่งดูจะ2
โอ้ ครับ
ล้านนี่เอาเงินจกใส่เบิ่งดู
เงินใส่ไว้เนาะสัก 2 ล้านเนาะ
เอาเงินใส่ ใส่2 ล้าน
แม่เอ้ยคันแม่ได้รับรู้แล้ว อุ้ยตกใจครับท่านผู้ชมครับรู้ว่าแม่เพิ่นรับรู้แล้ว เห็นบ่ ดอกไม้ตก แม่เอ้ยคันรับรู้แล้วก็ขอให้แม่จงออกมารับด้วยแม่เด้อเป็นชุดไทยสวยๆที่อีหลาน้อยพารวย นำมาถวายแม่เพื่อที่จะขอโชคขอลาภกับแม่เด้อแม่เด้อสาธุใส่ลูกหลานข้ามามือ โอ้ ชุดไทยของแม่สวยมากครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆชุดไทย
อันนี้เป็นธูปเลขได้มาใหม่แต่ว่าซ่อนไว้ตรงนี้แล้วหนึ่งดอกนะคะ
คุณแสดงว่าถูกเนี่ยเอาจาก เอว
ค่ะจากเอวแม่ฮันนี่ค่ะอยู่ตรงนี้เรายังไม่ได้หยิบเลยนะคะเอาซ่อนไว้
ส่อนไว้นะครับเนาะ
ค่ะเอาซ่อนไว้
ได้ตัวใดได้ตัวใดบ้างถูก
เดี๋ยวเรามาจุดกันนะคะทุกคน
โอ้นี่ครับท่านผู้ชมครับ
นี่สีแดง สีแดง
สีแดง
ปังๆนะคะ
โอ
สีแด้ง
อันนี้เอาเป็นโค้งสุดท้ายเลยเนาะ
ค่ะโค้งสุดท้ายนะคะ
งวดประจำวันที่ 17
อีหลาน้อยจะขอให้ FC นะคะเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับบ้านสุโขทัยแล้วนะคะ
ครับ
จะจุดเลยเนาะ
นี่จะกลับวันที่17เลย
ค่ะ
วันหวยออก ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่อีหลาน้อยได้นำ เลขธูปแล้วเนาะธูปเลขจากแม่นี่ครับ
ค่ะ
แต่ก็ขอให้แม่นี่จงเสกโชคเสกลาภลงในธูปเป็นที่เรียบร้อยครับก็ใช้อีหลาน้อยนะครับเนาะ
ค่ะ
จุดไปเลยครับจุดไปเลย จุดเสร็จแล้ว ก็จะ ร้องเพลงแล้วก็รำถวายให้แม่นี่แล้วก็จะมาขอโชคขอลาภลูกปิงปอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมาสรุปตัวเลขว่าแม่ฮันนี่ โค้งสุดท้ายให้ตรงไหนบ้าง
ค่ะ
ครับนะครับ ให้อีหลาหน่อยนะครับเนาะ
อีหลาน้อยกะ ขอให้กับ FC นะคะ ขอให้กับ FC นะคะ อีหลาน้อยแล้วก็ FC พี่ชินบาร์เบอร์นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเด้อขอให้ทุกคน สมหวังนะคะ ให้ถูกหวยกับอีหลาน้อยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าถูกแล้วเอาตังค์ไปทำบุญหน่อยเด้อวันหน้าเขาจะได้ปังๆอีกนะคะ มาจุดธูปกันเลยค่ะ
สาธุเด้อแม่เด้อ ถ้าหากว่าแม่สิให้แล้วแม่นี่ จง สิ่งโชคสิ่งลาภสามตัวแล้วแม่เด้อสาธุสาธุ
เรามาลุ้นด้วยกันนะคะทุกคนว่าจะได้ตัวไหน เดี๋ยวเราจะขอให้กับทุกคนนะคะเพราะว่า FC ของอีหลาน้อยบางทีอยู่ไกลนะคะ
ปังนะแม่เด้ อปังปังเลย
มาไม่ได้ ก็เดี๋ยวเราจะขอเป็นตัวแทนให้เนาะค่ะ ก็ นั่นแหละค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้รับแต่สิ่งดีๆนะคะ อยากให้ทุกคนโชคหมานร่ำรวยไปนำกันค่ะ
ความเป็นสิ่งของ แม่ผมให้ดีเลย
ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาธูปเด็กไปปักกันนะคะทุกคน
ครับชมครับ ระวังระวังไหม้มือนะครับชมครับเดี๋ยวไปปักก่อนนะเนาะ
ค่ะ
ปักไว้ตรงไหนดี
เราจะปักตรงไหนกันดีนะ
ตรงนี้ไม่ใกล้ๆ
ได้ค่ะ ได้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 
มีที่ปัก โอ้ครับชมครับ
เดี๋ยวเราจะธูปเล็กปักไว้ตรงนี้นะคะ
ครับนี่เป็นธูปนะครับเนาะธูป เป็นโค้งสุดท้ายจากแม่นี่สีอีสานครับสาธุด้วยแม่เด้อ
ค่ะ
ขอให้ปังๆเด้อแม่งวดนี้ปังปัง คันแม่นถืองวดนี้สองตัวสามตัวคันแม่อยากได้หยังก็มาเข้าฝันลูกเข้าฝันหลานเด้อแม่เด้อสาธุ ครับท่านผู้ชมครับบัดนี้ก็ได้จุดธูปเรียบร้อย เหลือ อย่างเดียวแล้วครับเนาะ สิมาร้องเพลงแล้วก็ให้
ค่ะสิมา
อีหลาน้อยรำแม่นบ่
มีแดนเซอร์ค่ะ มีหลายคนมื้อนี้มีพี่ๆแมนค่ะมื้อนี้สิมามอบความสุขให้กับคุณแม่ศรีอีสานนะคะ
ซอยกันรำซอยกันฟ้อนเนาะ แม่น
ทุกคน
เพื่อสิเอาโชคเอาลาภจากแม่เนาะ
แมนค่ะ เพราะว่าทุกคนก็หวังว่าจะได้โชคลาภจากแม่นะคะ
ครับ แม่นเพราะว่าเป็น ความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆครับท่านผู้ชมครับ
แม่นค่ะ
เอาละบัดนี้ก็สิขอ บอกกล่าวแม่เนาะแม่เอ้ยลูกก็บ่มีอิหยังมาให้กับแม่มากมายก่ายกองก็มีทั้งดอกไม้มีชุดไทยแม่ และก็มีเสียงร้องเสียงรำให้แม่
ค่ะ
บัดนี้คันลูกรำร้องเพลงเสร็จเรียบร้อย ลูกขอเด้อแม่เด้อสามตัวก็สองตัว
พร้อมแล้วค่ะ
ครับพร้อมแล้วครับขอให้แม่จงออกมารับชมรับฟังเด้อแม่สาธุสาธุ อ่ะครับท่านผู้ชมครับ พร้อมแล้วเนาะอ่ะ แดนเซอร์พร้อมยัง อ่ะดนตรีขึ้น
เออ เอามือออก
ขอแรงๆหน่อยขอแรงๆหน่อยโชะโชะ
ไปไป
แม่นคือโตว่าอีหลีบ่น้อเพื่อนเอ๋ย เป็นไปได้จังใดฮักกันดมด่ากันมาปานนี้ แอบแซบกันตอนใดใจอ้ายสลาย ฮักสัญญาเฮาสองเอาไปเหียทิมสายต้นเหตุคืออ้ายจน จนก็รู้ได้คือกันซอยกันทำมาหากินอ้ายฮู้อยู่ เข้าใจเจ้าอยู่ ญาติผู้ใหญ่ทางน้องบ่มักนำอ้ายสิทา สิทา เอาจังสีสา โยโย่ เขาคบกันมาแล้วต้องว่าหลายปีเขามาฮอดเจ้าหน้าที่จะก็เลยเปลี่ยนไปเขามีรถคันโกเขามีเฮือนหลังใหญ่ไอ้มีแค่มอเตอร์ไซค์บ่ต้องบอกอีหยังหลายคันว่าน้องฮักอ้ายก็ให้เก็บเสื้อผ้าหนีไปอยู่นำกัน เจ้าใจบ่ เจ้ากล้าบ่ เจ้าใจบ่กล้าหนีมานำอ้ายบ่ เจ้าใจบ่ เจ้ากล้าบ่ เจ้าใจบ่กล้าหนีมานำอ้ายบ่ One two คันน้องฮักอ้ายก็ให้เก็บเสื้อผ้านี่ก็อยู่นำกันบ่ต้องไปฟังคำผู้เฒ่าเพิ่นจมคำผู้เฒ่าเพิ่นจม
เต้นแห้งๆเนี่ยเต้นเสือเต้นคอยพวก
เป็นไปได้จังใดฮักกันดมด่ากันมาปานนี้
ขอเสียงหน่อ ย
แอบแซบกันตอนใดใจอ้ายสลาย ฮักสัญญาเฮาสองเอาไปเหียทิมสายต้นเหตุคืออ้ายจน จนก็รู้ได้คือกันซอยกันทำมาหากินอ้ายฮู้อยู่ เข้าใจเจ้าอยู่ ญาติผู้ใหญ่ทางน้องบ่มักนำอ้ายสิทา สิทา เอาจังสีสา โยโย่ พอคบกันมาแล้วต้องว่าหลายปีพอเขามาบ่จักนาทีเจ้าก็เลยเปลี่ยนไปเขามีรถคันโกเขามีเฮือนหลังใหญ่ไอ้มีแค่มอเตอร์ไซค์บ่ต้องบอกอีหยังหลายคันว่าน้องฮักอ้ายก็ให้เก็บเสื้อผ้านี้ไปอยู่นำกันเจ้าใจบ่ เจ้ากล้าบ่ เจ้าใจบ่กล้าหนีมานำอ้ายบ่ One two คันน้องฮักอ้ายให้หนีไปอยู่นำกันบ่ต้องไปฟังคำผู้เฒ่าเพิ่นจมคำผู้เฒ่าเพิ่นจม สิรอสิรอ ไอ้สิทาไอ้สิทา ไอ้สิรอไอ้สิรอเด้อไอ้สิทาไอ้สิทาเออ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  ใจบ่ จะกล้าบ่ จะใจบ่กล้าหนีมานำอ้ายบ่ จะใจบ่ จะกล้าบ่ จะใจบ่กล้าหนี มานำอ้ายบ่
อ่ะสาธุสาธุนะครับเนาะ อ่ะเป็นการเล่นนะครับเนาะเป็นการเล่น รื่นเริงเพื่อให้แม่ฮันนี่ โปรดโชคโปรดลาภนะครับเนาะ สาธุสาธุ วันนี้เฮาก็ได้ลองได้ เต้นถวายแม่ฮันนี่เป็นที่เรียบร้อยเนาะ วันนี้ครับหน้าที่สำคัญครับกับเป็นการขอโชคขอลาภ กับแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับเนาะโดยเสียอีหลาน้อยเพื่อนเลยครับเป็นผู้ขออีหลาน้อย ก่อนสิขอไปลุ้นเลขธูปนะแม่นใหม่สุดหรอบ่ไปท่านผู้ชมครับตามไปลุ้นเลขธูปกันนะครับเนาะ
อุ้ยสวยอยู่พี่ชินได้ตัวเดียวกันกับพ่อสมจิตเลย
เฮ้ยขอโทษ ไหนอ่ะ
เพิ่นได้อหย่างวะ
เอ้า
527 25
อันนี้ได้ตัวใดนี่
เพิ่นได้ตัวใดนะมื้อนี้
เซธูปตัวใด
นี่นี่นี่
725กับ
เพิ่นได้ 725เพิ่นมาล้วงปิงปองอยู่
นี่แหละค่ะ นี่แหละ
อันนี้ธูปเขาได้ตัวใดนี่
702ค่ะ
702
นี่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 
ตัวนี้บ่ตัวนี้บ่แม่นเนาะ
มาแน่
ฮะ
สองมาแน่
702
บ่
แม่นี่
ครับ
1221
เขาบอกว่าเลขอุบลสุด2225 ไม่มีขายนะ 2552ไม่มีขาย
บ่ โอ้
ซื้อที่ไหนก็ไม่มีขาย
702
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือ
เป็น 12ได้102
เลขธูปนะครับเนาะสิขอจาก ศาลเจ้าแม่นี่ครับโค้งสุดท้ายครับ
แม่โทรศัพท์
โทรศัพท์แม่ล่ะ
เพิ่นให้แล้วครับเลขธูปครับก็คือ702ครับเนาะ702ครับท่านผู้ชมครับ อ่ะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับเนาะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับมาแล้วครับโค้งสุดท้ายของแม่นี่ครับเลขธูป702ครับท่านผู้ชมครับ
เอ้ยให้เพิ่นได้โชคได้ลาภเด้อแม่เด้อ
อ่ะเหลือเป็นเลขปิงปองนะครับเนาะท่านผู้ชมครับเหลือเป็นเลขปิงปอง
ลูกหลานมาท่าเต้นมาฟ้อนให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำกันนะแม่
โอ้
ใช่แล้วเรียกตัวใดแล้วเนาะ
เพิ่นต้องให้อีหลีละ
ค่ะพี่ชิน
เพราะว่าเฮาก็แสดงให้เพิ่นเต็มที่เนาะ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้กำลัง ส่องเลขธูปของ แม่ฮันนี่นะครับเนาะ อุ้ยสวยงามทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ 702สวยงามทีเดียวครับ
เลขงามขนาดเลยค่ะ 702
งวดที่แล้วมันออก209 209 งวดนี้ไม่แน่นะอาจจะ702
แดงๆนะคะ สวยมากเดี๋ยวมารอลุ้นปิงปองด้วยกันนะคะทุกคน
โอ้สุดยอดดีครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับหลังจากผมเนาะได้ ร้องรำถวายกับแม่ฮันนี่
ค่ะเต้นโซ่แม่
โอ้ เต้นโอ้แม่ แม่ก็คือสิขำในใจนะครับเนาะเพราะว่าเฮาบ่แม่นนักร้องอาชีพแล้วก็บ่แม่นนักเต้นอาชีพครับ
ค่ะ แม่นค่ะ แม่
แม่สิหัวเราะ
น ขนาดเขาเต้นกันยังหัว
ครับเพราะว่า
ค่ะ
อายแม่เนาะ
ค่ะตลกเจ้าของค่ะแต่ก็ว่า
แม่น บัดนี้ จังได๋อีหลาน้อยบัดนี้เลขถูกบ่ได้เด้ เหลือเลขปิงปองเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะแล้วเรียก
ครับท่านผู้ชมครับ
ของ
เดี๋ยวอีหลาน้อยสิจัดการนะครับเนาะ ขอกับแม่เองครับว่าสิได้ตัวใดสิขอเป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาล2ตัวก่อนแล้วก็ขอเป็นเลข3ตัวครับเนาะขอกับแม่
เดี๋ยวงวดนี้นะคะสิให้พี่ชินบาร์เบอร์ เอาเงินใส่ในนี้ เอาตังค์ใส่ในนี้9 บาทก็ได้19 บาทก็ได้นะคะแล้วเราจะ
เอาเป็น 19 บาทก่อนเนาะ
ค่ะเอาไป19 บาทนะคะเอาใส่ในนี้แล้วก็จะขอโชคขอลาภนะคะ
อันนี้เป็นเคสใช่ไหมหรือว่า
ค่ะเดี๋ยวเราจะ ตังใส่ จ้ะ
เป็น19 บาทเนาะ
19 บาทนะคะ
ครับ 19 บาททอน1 บาทครับคุณผู้ชมครับ
โอเค เลขธนบัตรนะคะอันนี้บริเตรียมกันมาบริอย่างเป็นจกออกมาจากกระเป๋า
ครับ
เป็น662นะคะ6226ก็วันเสียชีวิตแม่ฮันนี่ศรีอีสาน
เป็น662ตรงพอดีมันเสียชีวิตแม่นี่ครับ
ค่ะวันเสียชีวิตเด้อ
สาธุครับ
วันนี้นะคะก็ได้เวลาที่อิหล้าน้อยพารวยพร้อมทีมงานทุกคนนะคะส่งกำลังแรงใจให้กันเนาะมาขอโชคขอลาภจากแม่ฮันนี่ศรีอีสานคุณดำคุณยายปากแดงนะคะสัมภเวสีที่สิงสถิตอยู่บริเวณนี้นะคะกะให้เพิ่น เอาโชคลาภให้กับอิหล้าน้อยพารวยซี่ให้ออกตัวใดกับหยัดมาใส่มือเลยค่ะทุกคนค่ะหยัดมาใส่มืออิหล้าน้อยพารวยเลยเนาะให้โชคลาภกับ FC ทุกคนนะคะ ค่ะอิหล้าน้อยกับสิขอพี่ชินบาร์เบอร์นะคะของ FC ของพี่ชินแล้วก็ FC ของอิหล้าน้อยทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวอิหล้าน้อยก็ต้องเดินทางกลับไปทำหน้าที่ของเจ้าของแล้วนะคะ จาก คุณละเกี่ยวเข่าน้ำซ้ำปลาสิได้มาใหม่นะคะอันนี้ก็สิขอให้ก่อนกลับบ้านนะคะทุกคนก็ขอให้ทุกคนสมหวังดังใจนะคะ ได้เวลาแล้วนะคะสาธุเด้อด้วยบุญบารมีของผู้ข้าที่เคยทำคุณงามความดีก็ขอให้ มีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้น มาลุ้นไปน้ำกันค่ะทุกคน เนาะ กะ นี่กะ แล้วค่ะเนาะ
เป็นเลข2ตัวกันเนาะ ครับเลข2ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลครับตัวแรกครับ
เป็นเลข3ค่ะ
เป็นเลข3ตัว
เลข3
เป็นไห้ตัวนี้เนาะ
ค่ะเลข3
โค้งสุดท้ายนี่ครับท่านผู้ชมครับ เหลือตัวสุดท้ายครับสลากกินแบ่งรัฐบาล2 ตัว
เดี๋ยววางไว้ตรงทูบเนาะ
เหลือตัวสุดท้ายครับ ครับตัวสุดท้ายจริงๆ
เป็นเลข0ค่ะ
30
0
สวยมากครับ
เลข 0นะคะ30ค่ะทุกคน
ว่าเลขล่างแม่ให้30
ค่ะ30 นะคะ
ครับท่านผู้ชมครับนำไปพิจารณานะครับเนาะ
ที่อีหลาน้อยลวงได้เมื่อนี้ค่ะ
ครับ ต่อไปเป็นเลข3ตัวครับท่านผู้ชมครับ
ลุดมือ ล่วงบันไดกันลุดล่วงบันไดกันลุดอ้าวให้มันให้มัน
เลข3ตัวตัวแรกครับ
เป็นเลข6ค่ะ
เป็นเลข6 สาธุสาธุ
ค่ะ ค่ะเป็นเลข6นะคะทุกคนอ้าวเป็นเลข6เนาะ
ตัวที่2ครับท่านผู้ชมครับ แม่เอ้ยเป็นแล้วก็จงยึดโชคยึดลาภเสมืออีหลาหน่อยได้แม่เด้อสาธุสาธุ ครับตัวที่2ครับ
เลข5ค่ะ
65โอ้โห
ค่ะ 65นะคะ
ตรงกับเลขหลักกิโลแม่เลย65
5นะคะ
เหลือแค่ตัวสุดท้ายจริงๆครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
มันจะเป็น65นะครับว่าความอัศจรรย์ย่อมเกิดขึ้นแน่นอนครับโค้งสุดท้ายจริงๆครับท่านผู้ชมครับ
ต้องเห็นตัวเลข
สาธุสาธุ
เป็นเลข9นะคะ
659ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ เป็นเลข9นะ
อีหลาหน่อยมันคือมาขอ ตรงที่มา มันตรงกับที่ว่าเขามาขอโค้งแรกเลย659
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะทุกคน เลขสวยมากเลยนะคะ659นะคะ
ครับเลข3ตัวคือ 659เลข2ตัวก็คือ 30
ค่ะ659 0 0 3 30ค่ะ
03หรือ30 ครับ30
30
30ครับเนาะ
ค่ะ
โอ้สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่โค้งสุดท้ายจากแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับก็ได้ขอ โชคขอลาภเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ ผมมั่นใจจริงครับความแม่นี่ให้แน่นอนครับ เอาเป็นเลขธูปก่อน
ค่ะ
เลขธูป
เลขธูปที่ได้เมื่อนี้นะคะ702 ค่ะทุกคน
ครับ 702ครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ 702
3 ตัวครับเนาะ 702งวดประจำวันที่17เนาะ
ค่ะ ค่ะ 17 มกราคม 68 นี้นะคะ
ครับท่านผู้ชมครับ ส่วนเลขปิงปองแม่ฮันนี่เพิ่นหยิบโชคหยิบลาภให้กับอีหลาน้อยพารวยก็คือครับ ตัวไหน
30 ค่ะ
เลข2ตัว30เนาะ
ค่ะ เลข2 ตัว
ครับเลข2ตัวคือ30ครับส่วนเลข3ตัวครับได้แก่
3 659 ค่ะ
โอ้สวยงามครับ ท่านผู้ชมครับ
659 นะคะ
เดี๋ยวสรุปเลยนะครับเนาะเลข
ค่ะ
3ตัวเอาจากเป็นเลขธูปก็คือ702ครับสำหรับเลขปิงปองจากไหแม่ก็คือเอา3ตัวก่อนครับก็คือ659ครับส่วนเลข2ตัวมีแค่เม็ดเดียว
ค่ะ แม่
เม็ดเดียวจริงๆครับก็คือ 30โอ้สุดยอดดีขึ้นมาหน่อย
ค่ะ ค่ะ 30 นะคะ 3003 ถ้าซื้อลงก็เป็น 20 ได้ เหมือนทูบเลขเลยค่ะ 20
ถ้า20ก็
แล้วแต่
ตรงกับเลขธูปนะ
ค่ะ ใช่
ครับตรงกับเลขธูปให้ท่านผู้ชมพิจารณาเนาะ
ค่ะ ให้เป็นแนวท
เป็นเพียงแค่
างนะคะ
ครับ
ค่ะ อีหลาน้อยพารวยนะคะ กับพี่ชินบาร์เบอร์ แล้วก็ทีมงานของเรานะคะ กะขอให้ สิ่งที่เราเห็นเมื่อนี้นะคะ ที่มาเต้นมาร้องมารำให้แม่นะคะ ขอให้แม่ดลบันดาลใจนะคะ ให้ทุกคน ถูกหวยกับอีหลาน้อยพารวย แล้วก็ชินบาร์เบอร์นะคะสิออกตัวใดกะ ให้เพิ่นซื้อตัวใดก็ขอให้ออกนะคะ ขอให้ปังๆรวยๆค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ ฝ่ายสุดท้ายนะครับเนาะผมกับอีหลาน้อยก็สิขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ
ค่ะ
กะบ่มีสิ่งใดตอบแทน FC ท่านผู้ชมครับนอกจาก
ค่ะ
โชคลาภ
แม่ค่ะ
ฝากท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ แล้วท้ายนี้นะคะ อีหลาน้อยก็ขอฝากนะคะ วันที่ 26 กุมภาพันธ์นะคะสิจัดงานนะคะ
ครับ
วันเสียชีวิตแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะคะ อยู่ หน้าศาลเลยนะคะ พระเก้ารูป 9 โมงเช้าเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอเชิญชวน FC พ่อๆแม่ๆที่อยู่ใกล้นะคะ หรืออยู่ไกลอยากมาร่วมงานก็มาได้นะคะ หรือใครที่อยากทำบุญก็สามารถโทรหาแม่น้อมได้เลยนะคะค่ะ
ครับ
5 บาท 10 บาทก็ทำบุญร่วมกันได้นะคะทุกคนค่ะ
ครับ นี่เฮาก็ขอลาท่านผู้ชมก่อนนะครับเนาะ
ขอลาไปก่อนนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ